สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ สูตรคำนวณนี้วิ่งบน วิ่งบนก็คือแผนก110หน่วยแล้วแต่จะมาหลักไหนนะคะ 16 เมษายน 2567 อันนี้คือวิ่งบนรัฐบาลไทย สูตรระยะสั้นนะทั้งหมด 6 งวดด้วยกัน คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 979 และ 61 หลัก 10 บน 3 ครั้งบวกหลัก 10 ล่าง 3 ครั้งบวก 1 คงที่นะ3 7 21ดิฉันพักไว้บวกกับ 3 6 18 เอา1บวก8ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 ก็คือได้ 0 ออก 063 และ 09 ดูที่ตำแหน่งของบนนะคะ มาที่ตำแหน่งของหลักร้อย อาจจะมา110หน่วยแล้วแต่กรณี หลัก 10 บนคูณ 3 3 6 18 พักไว้บวกกับ0คูณ3ได้ 0 8บวก1คงที่ได้ 9 ออก 395 395 และ 43 ในงวดถัดมา 9 มาตำแหน่งของหลัก 10 บน หลัก 10 บนคูณ 3 3 9 18 บวก 4 3 12 8บวก2ได้ 10 10บวก1ก็ได้ 11 4 3 12 บวกกับ 3 9 27 ขออภัยนะคะอันนี้ ไม่ใช่คูณ 2 นะ หลัก 10 บนนี้ 3 ครั้ง 3 9 27 เพราะฉะนั้น 7บวก2ก็จะได้ผลลัพธ์เลข 9 เช่นกัน ออก27 บวกกับ 4 3 12 7บวก2ได้ 9อ๋อ9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 นะคะ เนื่องจากเป็นคลิปแบบระยะสั้นนะ ก็ไม่ขออนุญาตลบคลิปแล้วกัน เดี๋ยวมันเสียเวลา หลัก 10 บนคูณ 3 บวกหลัก 10 ล่างคูณ 3 3 7 21 เอา1บวก1 1บวก1ก็ได้ 2 ออก 6 2 6 6 2 6 แล้วก็ 78 งวดถัดมาเลข 2 มาตำแหน่งของหลัก 10 บน หลัก 10 บนคูณ 3 2 3 6 พักไว้ บวก 3 7 21 6บวก1ได้ 7 7บวก1ได้ 8งวดที่ผ่านมาออกอะไร 481 และ 90 481 และ 90 8 มาในตำแหน่งของหลัก 10 บน สังเกตภาคหลังมันจะมาหลัก 10 บน หลัก 10 บน หลัก 10 บนนะคะ มางวดนี้ที่มาตำแหน่งของหลักร้อย ทีนี้มาดูของงวดต่อไป 16 เมษายน หลัก 10 บนคูณ 3 3 8 3 7 21 3 8 เดี๋ยวนะ24 ใช่ไหมเบอร์24บวก3 9 27 นะคะ4บวก7ก็เป็น 11 11บวก1ได้ 12 อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะ หลัก 10 บนคูณ 3 บวกกับหลัก 10 ล่างคูณ 3 38 24 บวกกับ 39 27 4 บวก 7 ได้ 11 11 บวก 1 คงที่ได้ 22 ก็คือตัวท้ายเป็นผลลัพธ์ของสมการ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งคลิปนี้อาจตะกุกตะกักนิดนึงขอประทานอภัยไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ